เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้ก็ ฟังธรรมะ สั้นๆไปก่อน เพราะว่า สังขาร ไม่อำนวย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ทำให้ ซุ้มเสียง อาจจะมีปัญหา ก็เป็นธรรมดา ของคนเรา ร่างกายนั้น เป็นรังของโรค โรคมากโรคน้อย โรคหนักโรคเบา มันก็มีโอกาสเป็นได้ ทั้งนั้น ฉะนั้นสังขารของเราเป็นสิ่งที่ บังคับ บัญชาไม่ได้ วันคืน ผ่านไป ล่วงไป เลยไป หมุนเวียนสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่ ความ แก่ความชราความเจ็บไข้ และในที่สุด ก็ลาลับ ดับขัน จากโลกนี้ไป มาคนเดียวก็ไปคนเดียว ฉะนั้นเวลาที่ มีชีวิตอยู่ ขอให้ทำทุกวัน ให้เป็นวันที่มีค่า ใช้เวลาที่มีอยู่ อย่างมีคุณค่า นั้นเราเคยกำหนดรู้ เพื่อมาละสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็น พื้นฐาน ต้องสร้างให้แน่นหนาพิจารณาดู ว่าสิ่งสมมุติในโลกนี้ มีอะไรบ้าง อย่าเอาวัตถุต่างๆมาทับถมจิตใจ สติที่เราฝึกบ่อยๆจะเป็นตัว ยับยั้ง ชั่งใจ มีหิริ ก็คือความละอาย จิตจะไปไหน ถามมันก่อน จะพูดอะไร ถามมันก่อน คิดก่อน ด่าทำไม โกรธทำไม จะสร้างบาปอีกทำไม ถามดู มีสติทุกครั้ง ก่อนพูด ก่อนจะทำอะไร อย่าให้ อารมณ์ เหนือสติ กิเลสจะน้อยลง ถ้ากิเลสเหนือเรา ขอให้ได้ทำเถอะ ขอให้ได้สนองเถอะ มันเป็นอย่างนั้น เราไม่รู้ว่าอารมณ์แบบนี้ มันติดมานานแค่ไหน วกไปเวียนไปวนมาอยู่กับของเก่าๆ ความคิดเก่าๆ มันก็ทุกข์แล้วทุกข์อีก ทุกข์ซ้ำซาก ที่พูดมานี้อาตมาผ่านมาหมดแล้ว ทุกข์มากทุกข์น้อย ทุกข์ไปเรื่อยเปื่อย กว่าจะมาเจอพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ก็นานเหมือนกัน นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนา ทำให้ชีวิต ได้มาเจอเจอพระธรรมคำสอน จึงทำให้ ชีวิต พบเห็นแสงสว่าง หันหน้า มาพึ่งธรรมะ ก็ทำให้ความทุกข์ ที่เคยมีก็ลดน้อย ถอยลงบ้าง ฉะนั้นเราศึกษาธรรมะ ลองมองดูว่า เราได้ประโยชน์จากการ ฟังธรรมะ หรือปฏิบัติธรรมบ้างหรือยัง สอนคนอื่นได้ ก็ต้องสอนตัวเองได้ด้วย ถ้าเรายังทวนกระแสของกิเลสไม่ได้ ยังติดใจ ยังปล่อยวางไม่ได้ ความทุกข์ที่เกิดจาก ผิดหวังเสียใจ จากความรัก ก็เพราะอะไร ก็เรามัวไปตีตราบุคคลนั้นบุคคลนี้ ว่าเป็นของเรา แฟนเรา สามีเรา ภรรยาเรา ถามจริง เกิดมาสองคนหรือไง มาเจอกันกี่วัน ฉะนั้นไอ้คนที่ฆ่าตัวตายเพราะความรัก นั้นก็มีมาก นึกถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงมา เคยให้ความรัก แก่ท่านบ้างหรือยัง ความรักอื่นใดเสมอด้วยตน นั้นไม่มี ความรักไม่ใช่การยึดครอง ยึดเอามาเป็นของเราของกูของกู สักวันหนึ่งมันก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่จากเป็น มันก็จากตาย เร็วหรือช้า มันก็เท่านั้น มาคนเดียวไปคนเดียว อุปาทานความยึดมั่น ห้ามยาก เราจะมัวมาเศร้าหมองกับสิ่งนี้ทำไม ละความโกรธได้แล้วหรือยัง จะยึดมั่นถือมั่นกับร่างกาย ที่ไม่เป็นสาระเพื่ออะไรกัน พยายามยกอารมณ์นั้นออกไป พยายามทวนกระแส เอาสติมากั้น ปัจจุบันทำอะไรอยู่คิดอะไร ก็ขอให้มีสติรู้ ปัจจุบันสำคัญ ที่สุด ถ้ายังทำตัวล่องลอย เหมือนเศษสวะผักตบชวา ปล่อยไปตามอารมณ์ เคลิบเคลิ้ม ยังติดใจยังพอใจ อารมณ์นู่นนี่นั่นเข้ามาในแต่ละวัน วิ่งตามอารมณ์ไป มันก็เท่านั้นแหละ ทุกสุขเราเป็นผู้เลือก ความบีบคั้นต่างๆทำให้ จิตเกิดโทสะได้ง่าย สติตัวนี้ ถ้ากำลังไม่พอ ทนไม่ไหว ก็น่ากลัวมาก หวั่นไหว แล้วก็เคลิบเคลิ้ม มันจะเป็นอย่างนี้วกวนอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยไป ไม่จบสักที วันนี้ก็ธรรมะ สั้นๆอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย บางวันก็มาปรารภธรรมะ บางวันก็นิทาน คำกลอน ก็ตามเหตุตามปัจจัย ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับฟัง ตอนนี้พระอาจารย์กำลังดำเนินการ จัดส่ง แผ่นซีดี ธรรมะไปให้ กับทุกท่านทุกคนประมาณ ห้าร้อยกว่าท่าน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ร่วม โอนปัจจัย มาเป็นเจ้าภาพ ในการจัดทำการให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงประสบแต่ ความสุขกายสบายใจ บุญรักษาธรรมะรักษา วาสนาดีทุกท่านทุกคน เจริญธรรม